เล่นเกมหูคงหัวร้อนต้องนี่เลย เย็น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 นะครับตัวแบรนด์ KICA นะครับเพื่อนๆก็อาจจะเคยได้เห็นกับตัวผลิตภัณฑ์ของเขาหลากหลายอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีแค่เฉพาะเจ้าตัวพัดลมพกพาความแรงสูงตัวนี้เพียงอย่างเดียวนะครับแต่ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ผมบอกเลยนะครับใครที่เป็นสายเกมเมอร์หรือว่าจะเอาไม่ใช่สายเกมเมอร์ก็ได้นะครับเป็นอุปกรณ์คู่ใจภายในบ้านก็ได้นะครับที่ถ้าหากพูดถึงในเรื่องของจากการ คลายร้อนนะครับก็อาจจะ นึกถึงเจ้าตัวอุปกรณ์ พัดลมพกพาตัวนี้แทนตัวพัดลมเดิมๆไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีการใช้งานที่ค่อนข้างจะสะดวกและง่ายนะครับแล้วก็แถมยังมีคุณสมบัติที่หลากหลายนะครับไม่ได้มีดีเพียงแค่การให้ความเย็นเท่านั้นนะครับยังให้ในเรื่องของตัวการเป่าได้ด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นการดูดด้วยก็ได้เหมือนกันอีกนะครับถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันหน่อยนะครับว่าภายในกล่องของตัวแบรนด์ KICA แกะกล่องออกมาก็มีคู่มือการใช้งานให้ได้ศึกษากันนะครับและในรูปร่างหน้าตานั้นก็ค่อนข้างที่จะสวยงามและมีขนาดเล็กกระทัดรัดที่พกพาได้ง่ายอย่างแน่นอนตัววัสดุเป็นแบบอลูมิเนียมขึ้นรูปอย่างดีนะครับมีหลากสีสันพร้อมด้วยตัวสายชาร์จแบบ Type C มาให้1เส้นและก็ตัวหัวแปลงอะแดปเตอร์ในการใช้งานแบบต่างๆแต่ยังไม่พอนะครับสายทำความสะอาดก็คงชอบสิ่งนี้ด้วยที่ Jet Fan 2S ตัวนี้มีตัวหัวแปลงมาให้เพิ่มอีกนะครับกับการใช้งานในด้านการทำความสะอาดขนาดของตัวความสูงนั้นถือว่าเล็กมากเลยทีเดียวนะครับวางเทียบกับตัวกล้องพกพาก็เรียกว่าพอๆกันเลยในส่วนของตัวปุ่มควบคุมนั้นใช้แบบเลื่อนสไลด์และมันก็เป็นหน้าที่ของตัวปุ่มสวิตช์เปิดปิดการทำงานไปด้วยนะครับยิ่งดันขึ้นไปเท่าไหร่ก็ยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นและตัวไฟสถานะที่คงเหลือของตัวแบตเตอรี่ก็จะแสดงสถานะโชว์ขึ้นให้ด้วยแต่ถ้าหากความแรงนั้นยังแรงไม่พอก็ยังมีปุ่มเทอร์โบเพิ่มให้ได้อีกในตำแหน่งด้านบนนะครับส่วนในตำแหน่งข้างใต้นั้นก็จะเป็นตัวช่องชาร์จซึ่งจะใช้เวลาในการชาร์จก็อยู่ที่ประมาณ2ชั่วโมงนิดๆคราวนี้เรามาดูหลักการทำงานและใช้งานกันเลยนะครับตัวระบบของตัวความเร็วลมนั้นจะโดนปล่อยออกมาจากฝั่งที่มันดูเหมือนจะคล้ายเป็นเครื่องยนต์เครื่องบินเจ็ตนะครับส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นฝั่งที่ดูดลมเข้ามาก็จะมีตัวตะแกรงกรองหรือป้องกันสิ่งแปลกปลอมที่จะไหลเข้ามาเข้าไปทำความเสียหายกับตัวใบพัดได้เพราะตัวความเร็วของตัวใบพัดนั้นสูงถึง 10,000 รอบต่อวินาทีเลยทีเดียวนะครับและการใช้งานที่โดดเด่นสิ่งแรกเลยก็คือการให้ความเย็นหรือการปัดเป่าเช่นอาบน้ำมาใหม่ๆอยากจะเป่าผมก็ไม่ต้องเสียบสายไฟที่เป่าผมให้วุ่นวายนะครับหยิบเจ้าตัว KICA Jet Fan 2S ตัวนี้มาเป่าได้เลย เร็วแรงแห้งเร็วแน่นอนนะครับ ส่วนความแรงนั้นจะอยู่ในระดับไหน ผมลองเป่าตัวน้ำให้ดูนะครับ โอ้โห เรียกว่ากระเพื่อมได้ขนาดนี้ ไม่ต้องบอกแล้วครับว่าความแรงนั้นแรงขนาดไหน ส่วนถ้าหากเปิดความแรงระดับนี้นานเกินไปตัวระบบ Protect ก็จะมีตัวระบบในการตัด หรือการป้องกันการ Overheat เอาไว้ให้ด้วยนะครับ ส่วนสายทำความสะอาดสาย IT หน่อยๆ ก็จะสะดวกเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการขจัดฝุ่นต่างๆ ก็เป่าออกได้ดีเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวคราบฝุ่นที่ติดแน่นอาจจะต้องหาตัวแปรงขัดกันก่อนแล้วค่อยเป่าออก มาถึงตรงนี้ใครยังสงสัยความแรงอยู่ ผมก็เป่าตัวพัดลม CPU ให้ดูอีกรอบนะครับ เรียกว่าหมุนติ้วกันเลยทีเดียว แล้วก็ตัวหัวแปรงชนิดต่างๆที่ให้มานั้นมันก็มีหลากหลายนะครับ ใครที่เป็นสายท่องเที่ยวก็ต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอน จะปั๊มหรือจะดูดก็ทำได้หายห่วงนะครับ คราวนี้เรามาดูการทำงานในด้านของการดูดกันบ้างนะครับ โดยใช้ตัวอะแดปเตอร์ที่มีตัวไส้กรองนั้นสวมไปก่อนนะครับ นั่นก็เพื่อป้องกันพวกเศษต่างๆที่จะหลุดเข้ามา แล้วก็เลือกตัวชนิดหัวแปรงได้ตามความต้องการเพื่อนๆเลยนะครับ แต่ในตัวแรงดูดมันก็มีดีพอตัวประมาณหนึ่ง คือนำมาดูดฝุ่นตามอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วๆไปได้อยู่นะครับ และในการใช้งานระหว่างวันเขาก็เคลมไว้ว่าอยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงกับการใช้ในโหมดความแรงลมแบบเบาสุดนะครับ ดังนั้นหากใครจะใช้งานนอกสถานที่แบบขี้ร้อนหน่อย ก็อาจจะต้องพกเจ้าตัว power bank ติดตัวไปด้วยและนี่แหละครับก็คือ KICA Jet Fan 2S พัดลมความเร็วสูงที่ไม่ได้มีดีแค่การให้ความเย็น แต่มันสามารถนำไปใช้งานได้ที่หลากหลายพ่อบ้านแม่บ้านคนไหนสนใจก็เข้าไปตามกันได้เลยนะครับ มีหลากหลายรุ่นหลากหลายสีสัน ตามตัว description ที่ผมทิ้งไว้ในตัวคลิปนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ